สามคู่ สามลีกในค่ำคืนนี้ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางการเล่นทั้งหมด สาม คู่นั่นเองนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย และใครมีความคิดเห็นยังไง อยากได้เพิ่มเติมตัวไหนคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในไลฟ์สดช่วงเวลาหกโมงครึ่งนั่นเองนะครับ และอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราอยากจะมาเข้ากลุ่มกับเราทางเข้าไปดูหน้าช่องกันเลยนะครับ แล้ววันนี้เรามาจัดให้นะผมก็เปิดหัวไปที่บอล เอฟ เอ ครับอังกฤษกันเลยนะผมเป็นคู่สิงห์บลูเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของทางเปสตันนั่นเองนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว สอง ครั้งนะครับผมในปี สองพันสอง ครับเชลซีก็ชนะไปได้ด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ครับแล้วก็ในปี สองพันสิบ เนี่ยเชลซีก็ชนะไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ นั่นเองนะครับเท่ากับว่าเรื่อง head to head เชลซีดูดีกว่าอย่างชัดเจน และมาในเรื่องฟอร์มทางเชลซีก็ชนะมาแล้วสองนัดติดครับโดยการที่ชนะคริสตัลพาเลซและนัดล่าสุดเนี่ยยังชนะลูตันทาวน์อีกนะครับแต่ถามว่าเกมฟอร์มในสแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นไงแล้วผมก็แอบดูดีอยู่เหมือนกันเพราะหกนัดหลังสุดของทางเชลซียังไม่แพ้ใครในสแตมฟอร์ดบริดจ์เลยโดยการที่เสมอไปสองครับชนะไปสี่ตั้งแต่ชนะทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์ครับหรือจะเป็นในเรื่องของเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับชนะทางไบรตันแอนด์โฮฟเชฟยูนะครับผมหรือจะเป็นในเรื่องของเสมอนิวคาสเซิลแล้วก็ผ่านเข้ารอบมาได้แล้วผมมันก็ชนะคริสตัลพาเลซมาก็ถือว่าเชลซีเกมในบ้านก็ถือว่าโดดเด่นอยู่เหมือนกันกับการกับทีมเยือนอย่างเปรสตันครับโอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้ฟอร์มย่ำแย่มากครับในเรื่องลำดับของในลีกก็ยังไม่ดีครับอยู่อันดับที่สิบสี่เลยเท่ากับว่าสองทีมนี้ อยู่ในอันดับที่อยู่ใกล้เคียงกันครับเพราะว่าเชลซีก็ในลีกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าให้มองเรื่องความพร้อมโดยรวมครับโอ้โหต้องบอกว่าเชลซีดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับในเรื่องตัวนักเตะเองนะครับผมหรือจะเป็นในเรื่องของชื่อชั้นทีมเองก็เถอะนะครับผมในเรื่องชื่อชั้นลีกก็เถอะนะครับดูดีกว่าหมดทุกอย่างเลย แต่หลักๆเนี่ยเชลซีเนี่ยต้องรอลุ้นครับว่าราฮิมสเตอร์ลิงจะร่างทองมากแค่ไหนนะผมจะเล่นห่วงบอลไหมวันนี้ตอนนี้ช่วงนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าโคพาเมอร์เนี่ยแบกหลังหักเลยนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องมารอลุ้นอีกอย่างหนึ่งคือทางเชลซีจะส่งเอ็นคูลงแต่เริ่มสตาร์ทเกมไหมนะผมก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับแต่ผมมองว่ามาตรฐานของเชลซีมันดูเหนือกว่าจริงสองประตูผมมองว่าอาจจะไม่หยุดแค่นั้นอาจจะหลุดไปสามไปสี่เลยก็ได้นะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าเชลซีดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางสิงห์บลูเชลซียังไงก็ผ่านไปได้แน่นอนนะครับจิ้มไปที่เชลซีได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองที่ผมจัดให้นะครับผมมีมิที่สเปนนั่นเองบอลโคปาเดเลนะครับเป็นคู่ทางเอลเซ่นะผมเปิดบ้านต้อนรับการมีทางคิโรนาเลยนะครับต้องบอกว่าคู่นี้นะครับผมที่เคยเจอกันมาสองนัดหลังสุดในบอลลาลิก้าสเปนเนี่ยก็ต้องบอกว่าคิโรนาดูเหนือกว่าชัดเจนครับชนะทั้งไปทั้งกลับเลยแต่ต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มของทางเอลเซ่ครับฟอร์มโดยรวมถามว่าดูแย่ไหมก็แย่ครับเพราะสามนัดหลังสุดก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับผมโดยการที่แพ้ไปสองครับเสมอไปหนึ่งเสมอกับทางมิลันเดสมานะผมแต่แพ้เรียลเบโดครับแล้วก็แพ้กับทางคาตาเกน่านะครับแต่ถ้ามองเรื่องเกมในบ้านแล้วห้าเกมหลังสุดเนี่ยเขาชนะไปสามครับเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งก็ดูว่าไม่ได้แย่เลยนะผมกับการกับทีมเยือนอย่างเอลเช่ที่ฟอร์มดูโดดเด่นมากครับนัดล่าสุดก็ชนะแอตเลติโกมาดริดมาได้ถือว่าทีมในทีมใหญ่ตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่าคิโรนาเอาหมดจริงๆนะครับผมเกมไปเยือนก็ไม่ได้แย่ครับโดยรวมแต่เปิดฤดูกาลมาเขาไปเยือนยังไม่แพ้ใครแม้แต่นัดเดียวครับโดยการที่เสมอไปสองครับเสมอกับเบติสแล้วก็เสมอกับทางเรียลโซซิดัดมาแต่ที่เหลือเขาชนะหมดอ่ะโอ้โหก็ต้องบอกว่ามาตรฐานของคิโรนาดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับแต่ต้องบอกว่าอันดับแรกที่ผมอยากจะให้มองเลยแฮนดิแคปที่มันเปิดมาดูเบาเหลือเกินเหมือนจะ บอกบอกว่าทางคิโรน่าจะไม่ชนะในวันนี้ครับเต็มที่ก็ได้อาจจะมีเรื่องผลของเสมอที่เราให้ได้เห็นนะครับเพราะว่าในเรื่องแฮนดิแคปมันเปิดมาแสนเบาซะเหลือเกินนะครับถึงในเรื่อง head to head ทางคิโรน่าจะดีกว่านะผมคือเอาง่ายๆคือคิโรน่าดูดีกว่าอย่างทุกทางถ้าเปิดมาลูกหนึ่งหรือลูกควบเนี่ยก็ไม่แปลกเลยสำหรับคิโรน่าณปัจจุบันนี้แต่วันนี้เปิดมาแค่ครึ่งช่วงตัวผมแอบมองว่ามันเบาๆไปหน่อยนั่นเองนะครับผมด้านนี้ผมเลยมองว่าเอลเช่เล่นในบ้านเขาก็มีความเหนียวแน่นอยู่เหมือนกันและเวลาเจอทีมใหญ่ฟอร์มดีๆนะครับเวลาเจอเอลเช่ในบ้านเนี่ยมักจะโดนสกัดขาตลอดนะครับผมด้านนี้ผมเลยมองว่าเอลเช่ในบ้านมีหวังเสมอได้นะครับผมด้านนี้ขอมองที่ทางเอลเช่ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมมาจัดให้นะครับผมเป็นบอลอิตาลีซีเรียอานั่นเองนะครับเป็นคู่ซัสโซโลเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางฟิออเรนติน่านั่นเองนะครับต้องบอกว่าคู่นี้นะครับผมเป็นทีมทีมหนึ่งที่ใช้คำว่าฟิออเนี่ยผมพูดตามตรงเลยว่าเป็นฟิออนะครับเป็นบอลเขาเรียกว่าช่วงนี้บอลอิตาลีเป็นบอลมาเฟียเยอะนะครับผมมีบอลที่การล็อกผลบ่อยนะครับผมหรือจะเป็นในเรื่องของการออกอีเวนต์นะผมอย่างฟิออเรนติน่าก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะที่ออกอีเวนต์บ่อยมากๆแต่ถ้ามองอันดับแรกนะครับผมอย่าง head to head เนี่ยที่เคยเจอกันมานะผมก็ฟิออทำได้ดีกว่าครับสำหรับในเรื่องสองนัดหลังสุดที่เจอกันมาแต่และยิ่งฟอร์มณปัจจุบันของทางทีมเจ้าบ้านอย่างซัสโซโลเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มดูย่ำแย่ครับหกนัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยสำหรับเกมโดยรวมนะครับผมเสมอไปหนึ่งแพ้ไปถึงห้าฟอร์มถือว่าย่ำแย่อย่างมากและถ้ามองในเรื่องฟอร์มโดยรวมของทางฟิออเนี่ยแปดนัดหลังสุดแล้วที่เขายังไม่แพ้ใครนะครับผมโดยการที่เสมอไปสามและชนะไปห้าก็ถือว่าฟอร์มดูโดดเด่นมากครับฟอร์มดูแตกต่างกันมากแต่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เปิดมาเบาเหลือเกินและทางฟิออเรนติน่าเนี่ยเป็นทีมที่ออกอีเวนต์บ่อยด้วยนะครับผมก็มองทรงแล้วว่าวันนี้ทางฟิออเรนติน่าแอบรับงานหรือเปล่านะครับผมมองว่ามันเปิดมาเบาเกินไปหน่อยนัดนี้ผมเลยมองว่าทางซัสโซโลนะครับผมยังไงก็ไม่แพ้ทางฟิออแน่นอนเพราะว่าฟิออเรนติน่าวันนี้จะรับงานครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางซัสโซโลได้เลยนะครับอ่าวันนี้ก็จัดไปเน้นสามคู่นะครับผมที่ผมจัดให้ตัวแรกก็มองไปที่ทางเชลซีตัวที่สองมองไปที่เอลเช่ครับและตัวที่สามนะครับผมมองไปที่ทางซัสโซโลนั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและใครที่อยากได้เพิ่มเติมตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันในช่วงเวลาไลฟ์สดช่วงหกโมงครึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ